สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ออกมานอกสถานที่กันหน่อย ตอนนี้อยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะฮะอำเภอปากเกร็ด นนทบุรี สวนนี้ผมมาประจำแหละ มาแทบจะทุกสัปดาห์เลย ขี่จักรยานตอนเช้าๆวันหยุดหรือวิ่งก็ได้นะครับ ด้านนอกสวนจะมี แทร็กทั้งวิ่งทั้งจักรยานอยู่ในตัวเลย สีเขียวเป็นจักรยานนะ สีฟ้าเป็นเป็นลู่วิ่งก็มีคนมาวิ่งมาออกกำลังกายกันเยอะ สวนทางกันนะฮะ ก็ตามลูกศรนี่เลย แล้วก็กำหนด พื้นที่ชัดเจน speed limit ก็อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ได้มาแบบสายแรงสายซิ่งอะไรนะครับ สายแรงสายซิ่งต้องไปสนามฟ้าไปสนามเจริญสุขมงคลจิตที่ สุวรรณภูมิละ แต่ตรงนี้ก็เอามาซ้อมเอามาปั่นฝึกทักษะอะไรกันมากกว่า เด็กๆก็เยอะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยเช้าๆเนี่ยโอ้โหคนเยอะมาก ที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นประตูสามซึ่งเข้าทางเมืองทองธานีนะเข้าด้านหลังทันเดอร์โดมเมืองทองนะ ลงทางด่วนมาก็ใกล้ๆทางเข้าเลย ทางด่วนศรีรัตน์นะฮะ ข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามีทางด่วนค่อมผ่านสวนไปเลย ทางด่วนศรีรัตน์ลงที่แจ้งวัฒนะก็ได้หรือลงที่เมืองทองก็ได้ ที่จอดรถเยอะแยะเลยฮะ สะดวกสบายมาก ประตูสามนี่นะ ที่จอดรถฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีมาเฟียมาคอยเอ่อเก็บค่าจอด แต่บริเวณนี้จะไม่มีร้านอาหาร ไม่มีร้านค้าอะไรเลย เขาห้ามตั้งนะครับ มีมีร้านเล็กๆแอบชาวบ้านมาตั้งข้างรั้วเป็นร้านขายพวก น้ำแข็งอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ในสวนเนี่ยเขากำลังรีโนเวทกำลังปรับปรุง ค่อนข้างเยอะ สวนนี้มีทางเข้าหลายประตูอยู่นะครับ แล้วก็ในสวนก็มีลู่จักรยานมีอะไรให้ ให้เราใช้เหมือนกัน ให้เราขี่ให้เราวิ่งได้เหมือนกัน วันนี้พอดีไม่ได้ขี่จักรยาน ตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องรถจักรยานพับนะฮะ แต่ลืม ลืมเอารถจักรยานใส่ใส่รถมา <laughs> อุตส่าห์เตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องมาถ่ายเล่นๆไปอย่างเงี้ยให้ดูกัน พอเดินเข้าเข้าทางประตูสามมาก็จะพบว่าเจอสแลนเขากำลังก่อสร้างเลย ทีนี้ถ้าจักรยานต้องไปทางซ้าย ลูกศรจะไปทางซ้ายนี่นะครับ ส่วน ถ้าวิ่งก็ไปทางขวา แต่แต่วิ่งนี่เขาไม่ค่อยฟิกเท่าไหร่นะจะซ้ายขวาอะไรยังไงก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่จักรยานนี่ขอให้เป็นไปในทิศทางที่ตามที่เขากำหนดแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยแผนของสวนนะครับ ว่าตรงไหนมีพื้นที่อะไรก็มีสระว่ายน้ำเออมีไม่ใช่สระว่ายน้ำมีสระน้ำใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับทำให้อากาศที่นี่โล่งโปร่งสบายมาก แล้วก็มี facility อะไรพอสมควรข้างในมีห้องน้ำมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดินเข้าไปดูกัน ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งกิโลเมตรถ้าวิ่งเนี่ยหรือขี่จักรยานรอบสวนเนี่ยระยะทางจะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลก็จะน้อยกว่าสวนรถไฟอยู่หน่อยสวนรถไฟเนี่ยถ้าวิ่งจะสองกิโลกว่าๆนะฮะน้อยกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็ใหญ่เหมือนกันนะที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสระน้ำที่อยู่ด้านหลังสแลนเนี่ยถ้าเสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำมาเป็นปีแล้วล่ะน่าน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะฮะ ข้างนี้เป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านนึงเขาน่าจะอยู่มาก่อนแล้วมีบ้านประกาศขายด้วย สนใจไหมมาซื้อกันได้อยู่ทำเลดีนะติดสวนเลยถ้าทางจะแพงที่แรกผมจะทำคลิปนานแล้วแต่เห็นเขาก่อสร้างอะไรกัน ก็เลยไม่ได้ทำสักที วันนี้ลืมจักรยานมาแล้วก็เลยทำซะเลยแล้วคนก็ไม่เยอะด้วยวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะฮะ วันนี้วันเสาร์ที่สี่มิถุนาแล้วนี่เป็นอีกประตูหนึ่งที่เป็นประตูที่ อยู่ใต้ทางด่วนเหมือนกันเป็นประตูที่สองนะประตูที่สองเนี่ยจะเข้าทางด้านถนนศรีสมานทางด้านทางด่วนศรีสมานมีที่จอดรถเยอะเหมือนกันท่านที่สะดวกทางด้านถนนศรีสมานมาจากดอนเมือง มาจากรังสิตอะไรก็จะมาทางนี้มีรูปวิ่งมีรูปปั่นเหมือนกันเลยประตูหนึ่งเนี่ยที่เป็นประตูใหญ่เนี่ยเข้าทางถนนศรีสมานเหมือนกันเยื้องๆกับโรบินสันศรีสมานนะครับแต่ว่าจะกลายเป็นว่าประตูหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ พอมามีประตูตรงทางด่วนเนี่ยคนเลยเข้าทางทางด่วนแล้วก็มามามีประตู ทางฝั่งเมืองทองธานีเนี่ยยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยคนยิ่งมาทางทางฝั่งเมืองทองกันเยอะมากขึ้นสนามกีฬาลอยน้ำนะครับ Floating Stadium เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันที่บึงหนองบอนที่เขตประเวศนะฮะอันนี้ก็สวยเหมือนกัน ขนาดน่าจะเท่าๆกันน่าจะเหมือนกันเลยล่ะครับดูฟอร์มแล้ว น่าใช้ดีเหมือนกันนะตอนนี้เขาทำเป็นสนามฟุตซอลอยู่ อ๋อถ้ามองจากฝั่งนี้ไปเนี่ยจะเห็นว่าเขาสร้างเขื่อนนะฮะ เมื่อก่อนนี้มันเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นเขื่อนเตี้ยๆแล้วก็เป็นทางแบบเป็นหญ้าอย่างเงี้ยอย่างเหมือนเหมือนฝั่งเนี้ย แต่ตอนนี้เขาทำเขื่อนฝั่งนู้นเนี่ย แล้วคงจะทำรอบๆเลยเป็นปูนเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะมีพวกตัวเงินตัวทองอะไรวิ่งโผล่ขึ้นมา เป็นระยะระยะเลย นี่ผมซูมให้ดูเนาะอ่ะซูมปกติแล้วตรงนี้มีหอนาฬิกาฝั่งนู้นตรงว่าไม่รู้ มีแหละ เดินเข้าประตูสามมาสักประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะเจอห้องน้ำทางซ้ายมือ แล้วก็มีตู้กดน้ำดื่มบริการฟรีนะครับไม่ต้อง หยอดเหรียญฟรีเลยกดการประปานครหลวง เป็นเขตปากเกร็ดนะนนทบุรีแต่ว่ายังเป็นขึ้นกับพื้นที่การประปานครหลวงอยู่ก็มีห้องน้ำครับห้องน้ำแยกหญิงชายแล้วก็ข้างๆนี่ก็จะมี ลานกิจกรรม เช้าๆจะมีคนมาแอโรบิกมากิจกรรมเข้าจังหวะตรงนี้กันเยอะ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงชายแยกกันคนละฝั่งแต่เป็นอาคารเดียวกันนะครับ ตรงนี้เสียงจะดังนิดหนึ่งเขามีรถทำงานอยู่ ตรงลานเนี้ยลานริมน้ำเนี่ยก็จะเป็น ลานที่เขามาแอโรบิกอะไรกันตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงประมาณหลักกิโลที่ หนึ่งพันหกร้อย เมตรละ ซึ่งตรงนี้จะเป็นประตูหนึ่งเป็นประตูหลักอย่างเป็นทางการของสวนนี้เลยนะครับ ทางขวามือ จะมีสวน จะมีศูนย์ประชาสัมพันธ์ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมเอ่ย มีป้ายอยู่นะนะ ป้ายสีน้ำเงินนะ ประชาสัมพันธ์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวนที่ผมเคยมาถ่ายคลิปอยู่ บ่อยๆนะแต่ว่าของช่องอื่นไม่ได้ลงช่องผมถ่ายให้ชาวบ้านเขา ร่มรื่นพอสมควรเลยฮะ ถ้าจะถ่าย portrait ถ่ายอะไรเล่นนะมาได้เลยตรงนี้เขาท่าดีเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ ตูหนึ่งเนี่ยจะเป็นทางเข้าที่ผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านเข้ามา นี่สนามเด็กเล่นและพื้นแบบเป็นพื้นแบบ อย่างดีเลยนะ พื้นวัสดุกันลื่นนิ่มๆ พื้นไม่แข็งนะ อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนอิฐแต่ว่าจะไม่แข็งเป็นเหมือนก้อนอิฐตามพวกโรงเรียนไฮโซเขาจะใช้กันแต่ว่าที่นี่ก็มีด้วยอ่ะฝั่งนี้จะเป็นสนามหญ้าเทียมน่าจะคนละโครงการคนละงบประมาณกันตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกนะครับที่เป็นทางเดินเข้าไปเนี่ยฮะ ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งห้องน้ำเยอะเหมือนกัน มีเป็นระยะระยะเลย อ่ะอันนี้ก็คือทางเข้าบริเวณประตูหนึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวมาให้ดูด้านหน้าของสวนอย่างเป็นทางการก็คือทางนี้นะฮะอันนี้ผมเดินมานอกสวนแล้วนะตอนนี้เป็นที่จอดรถของสวนเลยโอ้บ้านนี้ทำเลสุดยอดมากเลยอยู่เหมือนอยู่ในสวนเลยอ่ะ โอ้โชคดีจริงๆเนาะ เหมือนแบบมีสวนเป็นของตัวเองเลย <laughs> แจ๋วแจ๋ว น่าอิจฉามาก อ๋อเป็น coffee shop เปิดเป็นเปิดเป็นร้านกาแฟซะเลยนี่เป็นป้ายอย่างเป็นทางการ ถนนข้างหน้าเลี้ยวขวาที่รถรถคันสีบรอนซ์เลี้ยวไปนั่นก็คือออกไปออกถนน ศรีสมานตรงเยื้องๆกับโรบินสันศรีสมาน อันนี้เป็นป้ายป้ายหลักอย่างเป็นทางการเลยเปิด ตีห้าถึงสองทุ่มนะครับเปิดตีห้าถึงสองทุ่มแล้วก็มี ระเบียบการใช้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขตปลอดบุหรี่ อะไรประมาณนี้เหมือนสวนสาธารณะทั่วไปอ่ะทางนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีให้เดินเข้า <laughs> ผมต้องเดินกลับ ย้อนทางเดิมไปเข้าถนนเข้าทางที่จอดรถ อันนี้ก็เป็นป้ายจารึกอะไรต่ออะไรนะครับว่าความเป็นมา จัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับเปิดสวนแห่งนี้นะเปิดสวนแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบหก มีนา สองห้าสามหก โอ้ก็นานแล้วเหมือนกันเนาะ อ๋อมุมนี้เป็นมุมแบบสวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าวเล็กๆต้องการมาถ่าย portrait ถ่ายรับปริญญาอะไรก็มีนะผมเคยเห็น เขามาถ่ายรับปริญญาถ่ายรูปชุดครุยกันเยอะเหมือนกันในนี้น่าสนใจแล้วก็ที่นี่ยังไม่มีเก็บค่าถ่ายรูปค่าอะไรเหมือนกับที่อื่นนะครับอย่างเช่นที่สวนรถไฟเนี่ยถ้าคุณไปถ่ายรูปมีการตั้งขาตั้งมีการยกรีเฟกมี ทีมงานมีอะไรไปเนี่ยเขาจะต้องให้ไปลงทะเบียนกับที่ทำการสวนนะนะแต่ที่นี่ยังไม่มี นะแต่ว่าถ้าต่อไปไม่แน่นะฮะถ้าเรามาเออกระเลิกมาตั้งกองถ่ายมาอะไรกัน เหมือนกับที่สวนรถไฟเคยโดน <laughs> สวนรถไฟนั่นที่ไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยนะเห็นใจเขาเพราะว่าโอ้โหตอนหลังๆเนี่ยเชิงพาณิชย์ไปเยอะมากบางทีแอบถ่ายงานโฆษณางานเชิงพาณิชย์กันเลยก็มีหลายปีที่ผ่านมาเขาก็เลยมีจัดระเบียบ การใช้ต้องไปขออนุญาตถ้าเป็นเชิงพาณิชย์ก็ต้องมีเสียเงินถ้าไปถ่ายเล่นกันถ่าย wedding ได้ถ่ายพวก รับปริญญาอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าต้องไปขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวนะผมเคยนำนักศึกษาไปกิจกรรม เป็นสิบคนเหมือนกันนะกลุ่มใหญ่ดูก็รู้แหละว่าไม่ใช่มาถ่ายเล่นกันก็ต้องไปขออนุญาตเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เสียเงินนะฮะทำหนังสือจาก ทางสถาบันการศึกษาไป ก็ใช้ได้ฮะ อ่ะตรงนี้ มาอีกประตูหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็มีอีกประตูหนึ่งแต่ประตูนี้จะไม่ค่อยได้เปิดประตูนี้จะปิดอยู่แบบ ค่อนข้างจะตลอดเวลาเลยเข้าทางศรีสมานเหมือนกันอ๋อตรงนี้ก็มีหอนาฬิกาอีกหอหนึ่ง เขาเขียนว่าเทศบาลนครปากเกร็ด ข้างบนเป็นหอนาฬิกา มีศาลา น่าจะเป็นศาลารับรองอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้เลย ทำแบบแข็งแรงมาก แล้วก็ตรงนี้ จะมีเป็นทางเดินเป็นปูไว้ไม้แบบไม่ไม้เทียมนะไม้เทียมที่มันทนแดดทนฝนได้เอาดออยู่อย่างนี้สวยเลยสวยเลยตรงนี้มุมนี้น่ามาถ่ายรูปเย็นๆเช้าๆนี่สวยมาก ผมเคยยังมาจอดจักรยานแถวๆนี้ถ่ายรูปอยู่บ่อยๆเลยนี่มีที่นั่งเล่นเยอะพอสมควรนะสวยเลยครับมุมเนี้ยสวยเลย ถ่ายรูปสวยมาก อันนี้ผมเดินนะไม่ได้ขี่จักรยาน เดินเอา รอบสวนนี่แหละเดี๋ยวเดินให้รอบเลยเพราะว่าไม่ ไม่ได้เอาจักรยานมา เอาไว้รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวเอามาไม่ลืมแน่มีเก้าอี้นั่งด้วยแล้วก็รอบๆนี่ข้างๆนี่ก็จะยังมีสวนมีสนามเด็กเล่นมีอะไรเป็นหย่อมๆอยู่นะแต่อันนี้จะเป็นแบบแบบโบราณ แบบไทยๆนะใช้เหล็กใช้อะไรทำคงเป็นงบประมาณที่แบบทยอยทยอยมาเรื่อยๆ ปลาเยอะนะที่เนี่ย แต่ว่าเขาจะไปชุมนุมกันอยู่แถวๆที่มีคนให้อาหาร ปลาก็จะรู้ไปอยู่ตรงนั้นเต็มเลย พอเดินเข้าไปเห็นเงาคนนี่มาแล้วรีบมาเลย ยังไม่ทันโยนอะไรให้เลยนะ แค่เห็นมีเงาคนเดินก็มาแล้ว รู้งานเชื่อง ทางเดินนี้ก็ยาวนะ จะมาจ็อกเบาๆบนนี้ก็ได้นะ ถ้าเผื่อไม่ได้วิ่งแบบระยะยาวเลยไม่แค่แค่บน บนทางเดินไม้นี่ก็ก็จ็อกได้สบายๆ แต่ว่าไม่ไม่น่าไม่แนะนำให้ขี่จักรยาน บนนี้ ดอกไม้ก็สวยดีนะครับ เขาปลูกไว้หลายๆชนิดนะ ออกสลับสลับกันในแต่ละฤดู ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาหกเหลี่ยมเล็กๆ เอาไว้ให้พักเวลาวิ่งเวลา ปั่นเวลาเดินไม่เมื่อยเหนื่อยก็มานั่งพักกันได้ตรงนี้ มีคนมาปิกนิกกินอาหารกันก็มีเสียงเบาๆจากกังหันเติมลมเติมอากาศในน้ำนี่นะครับ ใช้ไฟฟ้านะดูด เอาออกซิเจนจากข้างบนลงไปเติมใต้น้ำเลยแบบนี้ ใช้มอเตอร์เติมออกซิเจนให้น้ำนะครับ เออช่วงนี้ไอ้เจ้าดอกพันนี้ดอกเหลืองๆเขาเรียกดอกอะไรผมก็ไม่รู้จัก แต่ออกเยอะมากเลยทั้งนอกสวนในสวนรอบๆเต็มเลย โอ้ยาวนะไอ้ทางเดินไม้เนี่ยยาวแบบ ผมว่ายาวเป็นกิโลแหละถ้าเราที่เดินมาเนี่ย อ๋อยาวไปจนถึงลานกิจกรรมข้างหน้าเลยฮะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลานกิจกรรม เป็นจุดไฮไลท์จุดรวมตัวเลย เขาเคยมีสมัยก่อนก่อนโควิด มีจัดคอนเสิร์ตมีอะไรด้วยนะ ตรงนี้เป็นอีกประตูหนึ่งนะ เป็นประตูทางเข้าด้านถนนศรีสมานเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่าง ถ้าเข้าไปก็จะมีวัด เดี๋ยวเราเดินเข้ามาทางนี้แล้วกัน ตรงนั้นก็จะมีรถเข้าประตูสวนมาพอดี เดี๋ยวเสียงดัง สวนไม้เมืองนนท์นะ ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยก็มี ตรงข้างหน้าเลยเนี่ยเราเห็นว่าเขียนไว้ว่าสวนไม้เมืองนนท์ มีอะไรผมไม่เคยเข้าและไม่เคยเห็นป้ายนี้เลยด้วยนะ เพราะขี่จักรยานมาตรงนี้มันจะเป็นโค้งพอดี ผมก็จะต้องระวัง สวนไม้เมืองนนท์ ข้างในเป็นอาคาร เป็นอาคารอะไรสักอย่าง เดี๋ยววันหลังผมเข้าไปดูแล้วกัน วันนี้ ไม่ได้เข้า มีเสียงจากคนงานที่เขามากวาดลานตรงนี้ จอกแจ๊กจอแจเข้ามาหน่อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศจริงๆเรียวๆของ การมาเดินวันนี้เลยวันเสาร์ พยายามใช้มุมมองที่ใกล้เคียงกับสายตาปกตินะฮะ ไม่ได้ ยกกล้องหรือกดกล้องอะไรเป็นมากมาย มุมมองนี่ ระดับสายตา ขออนุญาตเสียบ power bank ก่อน เสียบแล้ว แบตเหลือ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็ยังใช้ได้อยู่ คิดว่าจนจบรอบนะ แต่ว่า เอาความสบายใจ เสียบ power bank ไว้หน่อย ใช้ wireless microphone นะครับ ที่เขามีมาในชุดของ ดี เจ ไอ Pocket ทู ตัวนี้ อันนี้นะครับผมก็จะใช้ไม้ ไม้เล็กๆของไอ้ Ulanzi ที่เขาเคยลงรีวิวไปแล้วเนี่ย ยาวไม่เยอะ แล้วก็ ถือในระดับสายตาถ่ายเดินไปอย่างเงี้ย ซื้อมาใช้เป็นปีแล้วตัวนี้ รุ่นสองแล้วนะ Pocket ทู ผมใช้ตั้งแต่รุ่นรุ่นหนึ่งนะ ดี เจ ไอ ตอนนั้นเขาเรียก ดี เจ ไอ Osmo Pocket รู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์งานผมดีก็เลยอ่ะ พอรุ่นสองออกมีการปรับปรุง improvement อะไรมาเยอะเลยเดี๋ยวไว้เดี๋ยว มีโอกาสแล้วจะเล่าเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ ให้ฟังนะครับพอดีซื้อมาตัวสองนี่ก็เป็นช่วงโควิดก็พอดีไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ใช้งานแบบ เดินทาง outdoor เลยสักเท่าไหร่เลย ใช้แต่ถ่ายคลิป คุยไปซ่อมไปซ่อมกล้องอะไรอยู่ในบ้าน จะเป็นส่วนมากนะฮะ อ่ะตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกแล้วนะห้องน้ำมีประมาณ สามสี่ จุดนะแต่มีอยู่จุดสองจุดที่เขาปิด ปรับปรุงนะฮะปิดซ่อมก็เป็นห้องน้ำแยกหญิงชายเหมือนกันโครงการระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เป็นโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับใช้โซลาร์เซลล์ตามป้ายเขาเลยแต่อ่านคงไม่เห็นหรอกมีแผงโซล่าอยู่ตรงนี้ใหญ่มากเลย เป็นโครงการริเริ่มที่น่าสนใจตอนนี้โซลาร์เซลล์ก็ไม่ใช่พลังงานที่แพงอะไรมากแล้วนะราคาถูกลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่ พอจะคุ้มทุนที่เอามาใช้ทดแทนเป็นพลังงานทดแทนได้แล้ว บางคนเอาไปต่อเป็น on grid tie กับระบบของการไฟฟ้าซึ่งทางการไฟฟ้าก็ยอมรับแล้ว รับซื้อกลับเข้าไป unit ละประมาณสองบาทน่าสนใจเหมือนกันนะถ้าใครมีที่มีทุน น่าทำเท่ากับใช้ไฟฟรีแล้วก็มีส่วนที่เกินตอนกลางวันที่เราไม่ได้ใช้ เกินก่อนที่จะชาร์จเก็บใน storage ก็ เอากลับเข้าไปขายในระบบให้กับการไฟฟ้าได้ด้วยนะ แต่มีเงื่อนไขพอสมควรนะไม่ใช่ง่ายๆต้อง อุปกรณ์อะไรต้องได้มาตรฐานต้องลองไปดู ที โอ อาร์ ดูข้อตกลงอะไรของเขาแต่ส่วนมากก็จะใช้ off grid กันนะฮะ off grid ก็คือไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เขาใช้ถึงขั้นเปิดแอร์กันแล้วนะบ้านต่างจังหวัดลงทุนประมาณ สองแสน แสนกว่าบาทแล้วก็ใช้ไฟกันไปแต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายตอนแรกเลยเนี่ยเป็นแสนแล้วแล้วก็ยังต้อง มีค่า maintenance ค่าแบตเตอรี่ค่านู่นนี่นั่นอะไรเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าจะติดแล้วอยู่ยาวๆฟรีๆไปตลอด ตอนนี้เราเดินมาครบรอบไปนะครับข้างบนนี้จะมองเห็นทางด่วนศรีรัชแล้วผมเดินมาถึงประตูสามทางด้านขวามือข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเป็นประตูสามที่ผมเข้ามาตอนแรกเลย อ่าเดี๋ยวผมจะเดินออกไปแล้วก็กลับไปที่รถและเป็นตัวเดินทางกลับอ๋อตรงนี้มีสปอนเซอร์จัดซุ้มน้ำดื่มมาให้ทองการ์เด้นทองการ์เด้นนี่บริษัทก็อยู่ในเมืองทองเนี่ยแหละก็ขายถั่วพวก snack ขนมกินเล่นเลยพวกนี้อ่ะออกมาแล้วนะครับมองไปข้างหน้าเห็นทางด่วน ศรีรัชจอดรถก็ร่มๆดีนะครับถ้าเลือกฝั่งถูกๆเป็นเป็นบางฤดูด้วยนะต้องเลือกต้องแล้วแต่ฤดู ถ้ามาบ่อยๆแล้วจะรู้เองคนมาวิ่งกันเยอะแยะเลยวันนี้วันนี้แดดไม่ไม่ร้อนนะแดด ร่มมาก ทั้งปั่นทั้งวิ่งก็ดีไปหมดตอนนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการพามาทัวร์สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในวันนี้ใครที่สะดวกใครที่อยู่ไม่ไกลจาก ตรงนี้สะดวกเชิญแวะมา พักผ่อนกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวถ้ามีที่ไหน จะพาไปดูใหม่ก็จะเอามาให้ดูเปลี่ยนบรรยากาศกันเรื่อยๆฮะจากที่เราอยู่ในห้องทำงานบนโต๊ะทำงานแคบๆก็มาดูบรรยากาศ ข้างนอกกันบ้าง ขอบคุณครับสวัสดีครับ